สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาวจะมาชวนเพื่อนๆไปเก็บผักปลอดสารเคมี ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงเราไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเกษตรสวนบ้านบุญนะคะ กับคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวช่องของเรานะคะ ค่ะ วันนี้แม่ดาวจะพาเพื่อนๆมา หาผักสวนครัวรั้วกินได้ข้างๆบ้านเราเองนะคะวันนี้เราก็จะมาตัดแตงนะคะ นี่นะคะ เป็นแตง ล้านนะคะ นี่ลูกไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอกินได้นะคะเพื่อนๆ ประมาณยาวประมาณสักหนึ่งฝ่ามือเลยฝ่ามือนิดนึงนะคะ ด้านนี้ก็มีอีกลูกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ด้านนี้ได้2ลูกแล้วนะคะหลังจากที่เราไปดูทานตะวันกันมานะคะ เพื่อนๆทีนี้แม่ดาวก็พามาเก็บถั่วพูทางด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นซุ้มถั่วพูนะคะสำหรับใครที่เคยติดตามแม่ดาวนะคะ ซุ้มถั่วพูแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเสาวรสนะคะ ทางฝั่งขวามือ ตอนนี้ก็เก็บได้สักกำหนึ่งมือหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เก็บเพิ่มอีกตรงนี้ นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะตำป่นก็อร่อยป่นปลาทูค่ะเพื่อนๆ นะคะ ได้แล้วอาหารของเรามื้อนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นผักที่แม่ดาวเก็บเมื่อสักครู่ก็ได้แล้วนะคะ ก็ได้อาหารสักหนึ่งมื้อนะคะ เอาไปผัดแตงก็เอาไปผัดหรือเอาไปจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ ถั่วพูก็จิ้มน้ำพริกป่นปลาทูก็อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ อันนี้คือแม่ดาวทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสานนะคะ ให้เราได้อาหารกินในหนึ่งมื้อนะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะคะ หรืออาจจะซื้อก็ซื้อแค่จำพวกปลาหรือว่าหมูไก่แบบนี้นะคะ ส่วนผักเราก็จะมีอยู่ในสวนเอง ปลอดสารเคมีด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ก็ชักชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกผักปลอดสารเคมีกินกันเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ก็ทำให้เรามีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ พร้อมทั้งกับครอบครัวเราลูกเรานะคะ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มาทางด้านนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะเพื่อนๆ เมื่อวานที่แม่ดาวมาดูก็คือเขายังดูไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะแม่ดาวก็เลยเอาไว้ก่อนวันนี้มาดูอีกทีนึงก็แบบเหมือนจะเริ่มแก่เยอะเลยนะคะเพื่อนๆทางด้านนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ด้านบนก็มีนะคะ ตรงนี้เป็นกิ่งมะขาม เป็นต้นมะขามนะคะเพื่อนๆ เขาเลื้อยขึ้นต้นมะขาม แต่ว่าต้นมะขามไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อย่างที่แม่ดาวอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าจุดประสงค์ของแม่ดาวไม่ได้มีการ ปลูกไว้เพื่อขายนะคะ แต่เราปลูกไว้เพื่อกินนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงในบ้านของเราเองนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ นี่เมื่อสักครู่ที่แม่ดาวไปตัดมาทางด้านนู้นนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ต้นเขากำลังขึ้นเลย นะคะเดี๋ยวแม่ดาวจะตัด ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะคะ ค่อนดินค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึงนี่นะคะเพื่อนๆ นี่เราปลูกไว้ก็แบบเราไม่ต้องซื้อนะคะ ปลูกไว้ข้างบ้าน พอเดินออกมาก็ กินได้เลย เด็ดกินได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่น้องเขายังไม่ค่อย แก่เท่าไหร่เดี๋ยวแม่ดาวไว้ก่อน นี่กำลังเลื้อยขึ้นต้นมะขามไปทางด้านบนนะคะ ต้นมะขามก็ประมาณสัก สูงประมาณสักเอวไปถึงอกแม่ดาวนะคะ เขาก็เลื้อยแม่ดาวก็ปล่อยให้เขาเลื้อยไปนะคะ นี่นะคะต้น เราปลูกไว้ เพื่อที่จะ เอาไว้กินในสวนครัวของเราเองนะคะ อ๋อมีทางด้านในนู้นอีกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าน้องเขายังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะ น้องแตงกวาของเรา นี่นะคะ เราก็ได้เอาไป จิ้มน้ำพริกหรือผัดไข่นะคะ ใครชอบ แล้วก็นี้แม่ดาวก็เพิ่งเก็บ นี่ค่ะ มะระขี้นกค่ะเพื่อนๆ มีใครชอบกินเหมือนกันบ้างเอ่ย นี่นะคะ เมื่อก่อนแม่ดาวไม่กินนะคะ แต่ว่าตอนหลังนี่คือคิดว่ามันมีประโยชน์นะคะ เราเริ่มอายุมากขึ้น กินแล้วมันมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพเลย ก็เลยหันมากินนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะอัปเดตตัวนี้สวน ของทานตะวันนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ต้นแตงที่เราตัดไปเมื่อสักครู่นี้ นี่ในต้นทานตะวันเรามีปลูกพริกค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย อันนี้นะคะ ข้างในจะมีต้นพริก หลายต้นอยู่นะคะ นี่นะคะ ต้นพริก แล้วก็จะมีพวกแตงโมนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดู นี่กำลังเลื้อยออกมานะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ดอกทานตะวันนะคะกำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ สวยงามมากเลย นะคะ แล้วก็จะพาไปชมทางด้านนี้นะคะ นะคะ ค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงกับ9โมงแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะสวนข้างบ้านข้างครัวของเรานะคะเพื่อนๆแม่ดาวก็จะปลูกไว้เพื่อความสดชื่นนะคะ ให้ดู เป็นสีสัน เวลาตื่นเช้ามาเราก็รู้สึกมีความสุขนะคะ นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนทำสวนนะคะ ถ้าคน ชอบสวนชอบทำสวนเหมือนกันก็น่าจะเข้าใจความรู้สึก เหมือนกันนะคะ ต้น ทานตะวัน สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆไหนๆแม่ดาวพาดูทานตะวันแล้วเดี๋ยวไปดูทานตะวันด้านนู้นกันอีกทีนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทานตะวันเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นคนละพันธุ์กับเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นพันธุ์ที่1ต้นก็จะมีประมาณสัก1ดอกใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทานตะวันแบบนี้นะคะ พันธุ์แบบนี้เขาจะดอกเขาจะเยอะมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าต้นหนึ่งเนี่ยเขาจะมี เท่าไหร่เนี่ย1 2 1 2 3 4 4 5 6 7 8ด้านนี้อีก9นะคะ ด้านนี้อีก10 11 12นะคะเนี่ยค่ะ ต้นหนึ่ง ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นสูงมากค่ะอันนี้สูงกว่าแม่ดาวอีกแม่ดาวสูงประมาณนี้นะคะนี่ประมาณนี้ แต่ว่าต้นเขาสูงมาก อยู่ที่ดินของเราด้วยนะคะ ดินที่เราปรุง เดี๋ยวแม่ดาวมาด้านนี้ นะคะ นี่ต้นนี้ไม่ไหวแล้ว ดอกเยอะมาก นี่นะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ ในช่องของเราช่องเกษตรสวนบ้านบุญนะคะ และคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวค่ะ